หลายคนวันนี้อาจจะยังไม่รู้จักว่า selection คืออะไร วันนี้เราจะมาสรุปให้ฟังง่ายๆ ภายใน 1 นาทีกัน selection เป็นการตลาดรูปแบบใหม่ที่ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหน พ่อค้า แม่ค้า นักเรียน นักศึกษา หรือไม่ว่าเป็นอาชีพอะไรก็สามารถทำได้ ทำง่ายๆด้วยนะ ด้วยการโพสต์หรือทำคลิปโฆษณาแบรนด์สินค้าต่างๆ มาถึงตรงเนี้ยบางคนอาจจะคิดใช่ปะว่ามันคืองาน Affiliate หรือเปล่า แต่จะบอกว่ามันคุ้มกว่าเยอะมาก เราจะไม่ได้แค่ส่วนแบ่ง 5-10%ของสินค้านั้นๆ แต่ว่าเราอ่ะจะได้รายได้แบบเต็มๆ เหมือนที่อินฟลูเขาได้กันเลย แต่เราไม่จำเป็นต้องมีคนติดตามเยอะ หรือไม่จำเป็นต้องหน้าตาดี ไม่ต้องสวยหรือหล่อ ไม่เป็นอินฟลูก็สามารถทำได้ และที่สำคัญเราไม่จำเป็นต้องเลือกสินค้าชนิดเดียว เพราะเขามีสินค้าให้เลือกเยอะมาก มีทั้งหมวด beauty หมวดกีฬา หมวดบริการ มีหลายหมวดให้เลือกเยอะสุดๆ ใครไลฟ์สไตล์ไหนเลือกเอาได้เลย หรือใครที่บอกว่าพูดไม่เก่ง เขาก็มีงานอีก part ที่มีสคริปต์ให้แค่พูดตาม หรือแค่เอาคลิปจากบริษัทไปโพสต์ก็ได้เหมือนกัน ปังปะล่ะ ใครสนใจคอมเมนต์ไว้ได้เลย